เอาละครับกลับสู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงก็ทันข่าวชาวใต้นะครับมาเลยข้าวเลยน้องยอมแกะประเด็นกันแล้วนะครับนะวันนี้มีเรื่องของลูกน้ำยุงไล่ไหม
ค่ะ อืม ไม่มี
เห็นแต่งใกล้ไกลๆอสมกันมานะ
<laughs> มาตัวเองใช่ไหม
ครับ
มันก็ไล่คล้ายๆกันเนี่ยน้องเป็นผีก็ต้องเป็นเหมือนกันเนี่ย
นะเอา
เอาแคบอ่านเดียวไปตามบ้านเรือนประชาชนล่ะ
ครับไปเลยที่จังหวัดกระบี่นะครับจะนาน108 ปีวันสหกรณ์นะครับแห่งชาติประจำปีนี้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยครับ โดยนี้แหละครับแต่ว่านะครับที่ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดกระบี่น้ำมันจากกระบี่จำกัดนะครับนายทมปราบทุ่มคลามรองผู้ว่าการจังหวัดกระบี่เนี่ยประธานเปิดกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2567 จังหวัดกระบี่นะครับโดยมีนายสมศักดิ์ถุงขาในประธานกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายประเสริฐณนครสหกรณ์จังหวัดกระบี่ธุรการในสังกัดนะครับสมาชิกเครือข่ายสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์จังหวัดกระบี่รวมกิจกรรมกันคู่ลีเม็ดกับน้องยอม
สำหรับการจัดกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ เพื่อถวายสักการะและน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณนะคะของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เป็นผู้ให้กำเนิดสหกรณ์ไทยค่ะ ได้มีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะชายชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสิ้นชายจังหวัดพิษณุโลกแรกวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 และเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรกด้วยค่ะส่งเสริมให้มีการเผยแพร่อุดมการณ์หลักการและก็วิธีการสหกรณ์สู่ประชาชนโดยทั่วกันอย่างประโยชน์ให้เกษตรกรและก็สมาชิกสหกรณ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศสืบเนื่องตลอดมาเพราะฉะนั้นแล้วค่ะทางคณะรัฐมนตรีค่ะจึงได้มีมติให้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติโดยในปี 67 นี้นะคะการสหกรณ์ไทยเนี่ยก็มีวาระครบรอบ 108 ปีแล้วค่ะ
ครับกิจกรรมก็มีกิจกรรมทางสาธารณะนะวางผ่านผมนะพระอนุสาวรีย์นะครับนะแล้วก็อ่านท่านก็สันนายกนะครับและก็รองผู้ว่าจากนั้นก็ได้มอบเกียรติบัตรแก่ สมาชิกสหกรณ์ดีเด่นนะครับ2แห่งมีขออภัยครับสหกรณ์ดีเด่น2แห่งนะครับนะแล้วก็สหกรณ์ที่ผ่านมาตรฐานอีก21แห่งนะครับมอบเอกสารสิทธิ์ให้แก่สมาชิกในเขตนิคมสหกรณ์อ่าวลึก20รายด้วย
อืม
มอบเงินสวัสดิการให้แก่เด็กพิเศษจำนวน4รายด้วยนะครับในกิจกรรมของวันสหกรณ์ของจังหวัดกระบี่ครับ